ยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะ ซึ่งหลายหน่วยงานนะครับได้ระดมความช่วยเหลืออย่างเต็มที่โดยเฉพาะการช่วยเหลือของกระทรวงเกษตรกรมชลประทานนะครับการผันน้ำออกซึ่งเบื้องต้นอย่างไรก็ตามในระยะยาวนะครับทางจังหวัดเองได้ มองเห็นว่าจะเกิดภาวะวิกฤตน้ำท่วมขังทั้งการเก็บกักน้ำจืดของอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ของกระบวดจุฬาภรณ์
ได้มีข้อห่วงใยและข้อสั่งการให้ทีมงานของกระทรวงเกษตรในจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ช่วยเหลือเกษตรกร นำปัญหาต่างๆให้หน่วยงานต่างๆในสังกัดกระทรวงเกษตรได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาทั้งนี้ในส่วนของกรมชลประทานขออนุญาต อธิบายสรุปในเรื่องของสภาพน้ำในพื้นที่ นะครับสำนักงานชลประทานเชียรใหญ่หัวไทรชะอวดจุฬาภรณ์เหล่านี้มีปริมาณฝนมากนะครับ เฉลี่ย 500 ถึง 600 มิลลิเมตรบางสถานีมากกว่านี้นะครับซึ่งในต้นปีสู่ภาวะสภาวะปกติเรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากที่ลุ่มบางส่วนก็จำเป็นจะต้องสูบน้ำเพื่อให้ สามารถที่จะระบายน้ำได้ในจำนวนหนึ่งคาดว่าสำหรับที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำในขณะนี้เราก็ได้ มีการช่วยเหลือในพื้นที่
อากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นปัญหาสำคัญไปทั้งโลกนะครับ ถ้าเรามองปัญหาอย่างนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ภายนอกในระยะไกลๆเนี่ยก็จะรู้เลยว่า เรื่องของเอลนีโญลานีญาเนี่ยมันมีผล เราเจอภัยแล้งใช่ไหมในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้ว ลานีญาใช่ไหม จะเริ่มเข้าสู่ลานีญาแล้ว แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นคือภาคใต้ของประเทศไทยที่จะเจออ่อนๆนั่นหมายความว่า น้ำปีนี้ก็จะเริ่มส่งสัญญาณว่าจะมีมากแต่ยังไม่เข้าเต็มตัว ปีหน้าจะหนักกว่านี้อีกถ้ามันเข้าเต็มตัว ถ้าเรามองสถานการณ์แบบนี้เราก็จะต้องรู้ว่าเราต้องเตรียมการตั้งแต่บัดนี้ นะครับเราวางแผนในระยะยาวยังไง สิ่งที่ผมอยากให้พวกเราทุกคนได้ตระหนักในเรื่องนี้ก็คือว่า วันนี้ ต้องทำงานร่วมกันอย่างจริงจัง นะครับ พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย พวกเรา ต้องสร้างความเข้าใจนะครับการแก้ปัญหาระยะที่ผมอยากเห็นคือระยะยาวนี้ ต้องอาศัยความร่วมมือของพี่น้องประชาชนอีกด้วย นะครับผมทราบดีว่า วันนี้การแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่นครศรีธรรมราชนี่ก็มีโครงการพระดำริอยู่ แต่ก็ยังเกิดได้กรมชลได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือมาพร้อม ไม่เพียงแค่นครศรีธรรมราชนะ5 วัน 7 วันเนี่ยน้ำจะต้องลดลง นะครับขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่กว่าเท่านั้นเอง แต่ว่าความสำคัญไม่ได้ต่างกันนะครับ ผมอยากให้ท่านศักยภาพมันไปได้ถึงพันไหม ถ้ามันไปได้
ไปเหมือนกับเราลุกของลุกได้ไหม
ตู้จมมาตู้
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ส่วนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ที่รักทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านห่วงใย พี่น้องที่มีผลกระทบจากอุทกภัยในจังหวัดภาคใต้ทั้งหมดนะครับ เมื่อวันอังคารก็ได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยลงมาในพื้นที่ ก็ดีใจกับพี่น้องในส่วน
มอบข้าวสารนะคะให้กับตัวแทน
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านห่วงใยพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ โดยภาพรวมแล้วการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากนะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมการของกรมชลประทานในเรื่องของเครื่องสูบน้ำเนี่ยทิ้งลงทะเลอย่างเดียวนะครับ ที่นครศรีธรรมราชนี่มีการเพิ่มทั้ง ปศุสัตว์ด้วยนะครับก็เอา มา
ลงมาลงมา หมดแล้วเดี๋ยวหมดแล้ว